ครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับร้านนุกนิกซาวด์ศรีสะเกษครับผม วันนี้พามาชมสินค้าลดราคาครับผมวันนี้ สำหรับคลิปนี้เรามาลดราคาให้ลูกค้าครับผม รับรองว่าถูกกว่า ราคาเดิมแน่นอนครับผม ร้านนุกนิกซาวด์ซื้อขายเครื่องเสียงมือสองครับอำเภออยู่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เก้า สอง หก เก้า เจ็ด หนึ่งนะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ครับผม วันนี้พามาดูสินค้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้ครับ ก็จะเป็น ทางด้าน มาลดมาลดราคาครับผม วันนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟเนาะ เป็นปลั๊กไฟเคนเทคครับหน้าร้านร่วมขายอยู่พันห้า ตัวนี้ไปพันสี่ครับสวยๆ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทครับ แล้วก็ปลั๊กไฟตัวนี้สามร้อยห้าสิบ ตัวนี้หน้าร้านอยู่หนึ่งพันครับเอาไปเก้าร้อยพอครับผม แบบเร็วๆเลย แล้วก็ปลั๊กไฟของธนากรหน้าร้าน สองพันเก้าร้อย เอาไป สองพันเจ็ดร้อย ครับ สวยๆ ตัวนี้ปลั๊กไฟ เอ็น พี อี เอาไปตัวละห้าร้อยครับ แล้วตัวนี้ปลั๊กไฟสามเฟส สองพันเก้าร้อย บาท เอาไป สองพันเจ็ดร้อย ครับผม แล้วก็ เอ็น พี อี โฮนิก ปลั๊กไฟเหมือนกันตัวนี้เอาไปห้าร้อยครับลดราคากันเลยทีเดียว ห้าร้อย แล้วตัวนี้ Power เอ็น พี อี เอ็กซ์ แอล สี่ห้าศูนย์ หน้าร้านอยู่ สามพันเจ็ดร้อย เอาไป สามพัน เอาไป สามพันสามร้อย พอครับ สามพันสามร้อย บาท ท่านใด จะเอาตัวไหนก็ โทรมานะครับแล้วก็จำราคาไว้ด้วยเพราะว่ามันเป็นราคาลดหน้าร้าน ครับผม แล้วก็ตัวนี้ Dynavox ดี วี ห้าพัน ตัวนี้เอาไป เอาไป สี่พันสี่ร้อย บาทก็พอ สี่พันสี่ร้อย แล้วก็ตัวนี้ ลดเลยแล้วกันเอาไป ห้าพันห้าร้อย ครับสิบแปดนิ้วข้างละสอง ได้สบาย แล้วก็ตัวนี้เป็นฟุกแลบ ใส่ในสวยๆครับแน่นๆอันนี้เอาไปตัวละ เอาไป เจ็ดพัน ครับ สิบแปดนิ้วข้างละสองถึงสามได้ เอาไป เจ็ดพัน แล้วก็ตัวนี้ เบต้าทีตัวนี้หน้าร้าน หกพันห้าร้อย เอาไป หกพัน ถ้วนครับลดกันเยอะๆเลย ครับผม แล้วก็ตัวนี้ฮัมเมอร์ กล่องฮัมเมอร์แต่ว่าข้างในเป็นประกอบครับ ข้างในเป็นประกอบสิบแปดนิ้วได้ข้างละสองถึงสามครับนี่ ตัวนี้เอาไป หกพันห้าร้อย บาทสวยๆ หน้าร้านอยู่ หกพันเก้าร้อย ครับ เอาไป หกพันห้าร้อย แล้วก็ตัวนี้ วาย เอ็น พี อี หน้าร้าน หนึ่งหมื่นสองพัน เอาไป หนึ่งหมื่น ถ้วนเลยครับสิบแปดนิ้วข้างละสองถึงสามครับ วาย เอ็น พี อี ซี อี ห้าพัน แล้วก็ Hammer เจ็ดตัวนี้หน้าร้าน เจ็ดพันเก้าร้อย เอาไป เจ็ดพันสามร้อย แล้วกันครับ เจ็ดพันสามร้อย สิบแปดนิ้วสบายครับ แล้วก็ มาปลั๊กไฟตัวนี้หน้าร้านพันสาม เอาไปพันเอ็ดก็พอครับพันหนึ่งร้อย พันหนึ่งร้อยบาท มีไฟส่องครับ แต่ว่าไฟไฟติดแค่ตัวนี้ตัวนี้ไม่ติด เดี๋ยวไฟมันจะมีไฟนะครับ ไฟส่องลงล่าง ครับ ตัวนี้หน้าร้านสี่พันสามเอาไปสี่พันถ้วนครับ คอร์ส ดี บี เอ็กซ์ แล้วคอร์ส ดี บี เอ็กซ์ อนาล็อกตัวนี้ตัวหน้าร้านพันหนึ่งเอาไปเก้าร้อยครับผม แล้วก็ อี คิว ดี เอช เค ตัวนี้ได้สองพันสามเลยครับลดไม่ได้แล้วกำไรนิดหน่อย สภาพใหม่ครับตัวนี้ ไม่กล้าลดเลย <laughs> เดี๋ยวขาดทุน แล้วก็ เอ็น ที เอส ตัวนี้หน้าร้านพันห้าเอาไปพันพันสามครับ สวยๆครับนี่ เอาไปพันสามแล้วก็ ไอ Power เอ เจ สามพัน วี แซด ตัวนี้หน้าร้านอยู่เจ็ดพันห้าครับ ตัวนี้เอาไปหกพันห้าพอครับ หกพันห้าร้อยบาท ครับผม ตัวนี้ พี วี เจ็ด ครับ ก็จะมีฮัมนิดหน่อยครับ หน้าร้านสามพันเก้าเอาไปสามพันสามพอครับ สามพันสามร้อยบาท แล้วก็ เอ เจ ตัวนี้ติดจอง แล้วก็ตัวนี้ Power ที สี่พัน สิบแปดครั้งละสามสบายครับ ตัวนี้เอาไปเอาไปเจ็ดพันถ้วนครับผม สวยๆ แล้วก็หน้าทอง หน้าร้านหมื่นสองพันห้า เอาไปหมื่นสองก็ได้ครับสิบแปดครั้งละสามถึงสี่ได้ครับผม แล้วก็ Modify ตัวแท่นนี้ เอาไป ตัวนี้เป็นฝุ่นนะครับนี่ นี่ เป็นฝุ่นครับ มันไม่ได้เช็ด ตัวนี้หน้าร้านเก้าพันห้าเอาไป แปดพันเจ็ดร้อยบาทครับผม กำไรนิดหน่อยก็เอา แล้วก็ตัวนี้ ห้าพัน เอาไปเท่าไหร่ดี ห้าพันสามครับผม เอ วัน เอ็ม เค เก้าแปดศูนย์ศูนย์ ตัวนี้จะเป็น เอ็น พี อี เอ็กซ์ แอล สองพันสองครับ หน้าร้านเจ็ดพันห้าเอาไปเจ็ด เอาไปหกพันเจ็ดครับผม หกพันเจ็ดร้อยบาท ครับผมมาลดราคา กำไรนิดหน่อยครับ <laughs> แต่ละร้อยสองร้อย แล้วก็ ตัวนี้เอฟเฟก เอฟเฟกตัวนี้เอาสองพันพอครับ เป็น Alesis แท้ แล้วก็ K Power ตัวนี้เอาไปพันหนึ่งร้อย แล้วก็ อี วี Microverb ตัวนี้เอาไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยเหมือนกันครับ แล้วก็ตัวนี้ ดี บี เอ็กซ์ ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้ มันเพิ่มเสียงลดเสียงไม่ได้ครับ มันตำหนิตรงนี้แหละ เอาไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับนี่สองชั้นมีคอมเพรสเซอร์ เอาไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ ท่านใดสนใจ แล้วก็ ตัวนี้ เอ็น ที เอส แปดร้อยครับ แล้วก็ Engineer ตัวนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อย Engineer หนึ่งพันหนึ่งร้อย คอมเพรสเซอร์ตัวนี้เอาไป เท่าไหร่ดี เอาไปแปดร้อยพอครับ แปดร้อย อันนี้ก็ตัวละเจ็ดร้อยครับนี่ แล้วก็มา power ลดราคาแน่นอนครับ ตัวนี้เอา สองพันห้าร้อย ครับ สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วข้างละสองครับ สบาย แล้วก็ตัวนี้ เอา สี่พันเจ็ดร้อย ครับ ราคาหน้าร้านก็ ห้าพันห้าร้อย เอา สี่พันเจ็ดร้อย ก็ พี เอ พัน เป็นของ A เทคนิคแล้วครับ ประมาณนี้ เอาไป สี่พันห้าร้อย ครับ ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็ Microtech เอ็ม บี สี่พันห้าร้อย วี แซด ตัวนี้หน้าร้านอยู่ ห้าพันห้าร้อย เอาไป ห้าพันถ้วนครับ ห้าพันถ้วน แล้วก็ตัวนี้ เอ วัน สี่ Channel ครับ Channel ละ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มครับ ตัวนี้แรงอยู่นะครับ เอาไปตัวนี้ หมื่นเอ็ด เอาไป หนึ่งหมื่นถ้วนครับผม หนึ่งหมื่นถ้วน ตัวนี้ไม่ได้เช็ค แล้วก็ ตัวนี้น่าจะมีปัญหา แล้วตัวนี้เป็นโฮนิก โฮนิก อันนี้เอาไป เก้าร้อย ครับ แล้วก็ เอ็น พี อี ตัวนี้พันหนึ่ง ตัวนี้กันหอนของ ดี บี เอ็กซ์ ครับ หน้าร้าน สองพันห้าร้อย เอาไป สองพันสามร้อย ครับผม สวยๆ ของแท้นะครับนี่ สติ๊กเกอร์มหาจักรตรงนี้ทับไว้อยู่ แล้วก็คอร์ส ตัวนี้เอาไป พันเจ็ดร้อย ตัวล่างนี้เอาไป สองพันถ้วนครับผม แล้วก็ อี คิว แอลลี่ หน้าร้าน สองพันสามร้อย เอาไป สองพัน ประมาณนี้ครับ ช้าๆ ตัวนี้ อี คิว เอาไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับผม ของ เอ็น ที เอส สไลด์ยาวครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็น อี คิว เอ็น พี อี เอาไป สองพันถ้วนครับ แหลก แหลกตัวนี้ สี่ ยู สี่ ยู ลึก ยี่สิบเอ็ด หน้าร้าน สองพันเก้าร้อย เอาไป สองพันห้าร้อย บาทครับผม แล้วก็ดอก โอ เอส บี ตัวนี้หน้าร้าน พันเจ็ดร้อย เดิมๆนะครับนี่ เอาไป พัน พันห้าร้อย ครับ ดอกละ พันห้า อืม ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ตัวนี้ มีดอกเดียว ดอก ปูยูโรเทค เอาไปดอกละ พันสามร้อย ครับ โละโละ มีดอกเดียวนะครับ พันสามร้อย แล้วก็ ดีไวท์ มีดอกเดียวครับ เดิมๆตัวนี้ เอาไปดอกละ สองพันหนึ่งร้อย ครับมีดอกเดียวเดิมๆนี่ครับเดิมๆแน่นอนมีดอกเดียว สองพันหนึ่งร้อย แล้วก็ดอกนี้ ตัวนี้จะเป็น ไว้เดิมอยู่นะครับ เป็นโครงหล่อเหมือนกัน มีดอกเดียว เอาไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับผม เป็น Challenger เหมือนกัน Challenger แปดร้อย วัตต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับผม แล้วก็จะเป็น A Technic ตัวนี้ มีแปดดอก สวยๆครับเดิมๆคอประมาณนี้ นี่เป็นฝุ่น ก็ เอาไปดอกละ สองพันหนึ่งร้อย ครับมีแปดดอกท่านใดสนใจหาอยู่ ตัวนี้ ดอก เอ็น ที เอส เอาดอกละดอกละเอาดอกละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ แล้วก็ตัวนี้ทาดาทาดานี่เอา หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ ดอก ไอ ดี เดิมๆสวยๆครับสภาพสวย ตัวนี้เอาไปดอกดอกละ สองพัน ครับผมท่านใดสนใจ แล้วก็ Challenger มีสองดอก ตัวนี้หน้าร้าน สองพันห้าร้อย เอาไปดอกละ สองพันสามร้อยห้าสิบ ครับมีสี่ดอกครับมีสี่ดอก แล้วก็ จะมี ดอก Eurotech ตัวนี้หน้าร้านอยู่ดอกละ สองพันสี่ร้อย ครับ หน้าร้าน สองพันสี่ร้อย เอาไป สองพันสองร้อย พอครับมีหกดอกเดิมๆครับผม แล้วก็ตะนาวสีคันนี้ตะนาวสี สองพันสามร้อย หน้าร้านเอาไป ดอกละ สองพัน ครับผม ลดลดลด กระหน่ำ ตัวนี้ ดอกทรัมป์ครับดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มีสองดอกเดิมๆครับ สวยๆครับผม นี่ครับ แล้วก็ดอกนาโนวา สภาพเดิมๆครับนาโนวาหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งแปดศูนย์ ตัวนี้เดิมๆนี่ครับเดิมๆฝุ่นนะครับนี่นี่เป็นเศษฝุ่นเฉยๆดอกละ หนึ่งพัน ครับมีสี่ดอก แล้วก็ตูมตาม ตูมตามนี่ดอกละ สี่พันห้าร้อย บาทครับ ตูมตามยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับนี่ เหลืออยู่แปดดอกครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับหน้าร้าน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เอาไป หนึ่งหมื่นหกพัน ถ้วนครับ โบ๊ทมีสองแท่นครับ หน้าร้านอยู่ สองหมื่นสามพัน ครับเอาไป สองหมื่นสองพัน แท่นละ สองหมื่นสองพัน ครับโบ๊ท ยี่สิบ ดี ตัวนี้สิบใหญ่ยี่สิบเอ็ดนิ้วข้างละสี่ได้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็มาชม มาชม ดอกนี่ครับสิบห้านิ้วพวกนี้หน้าร้านห้าร้อยเอาไปดอกละสี่ร้อยครับ ประมาณนี้ดอกละสี่ร้อย มีอยู่ประมาณสิบสอง สิบหกดอกประมาณนี้ครับ แล้วก็คานี้ โครงหล่อเดิมๆครับตัวนี้เอาไปดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ตัวนี้ ดอกผ้าขาด เอาไปดอกละสามร้อยครับ เอาไปดอกละเก้าร้อยครับนี่ตัวนี้สิบสองนิ้วเป็นไอบ้าครับผม ดอกละเก้าร้อยซับเบสได้นะครับ ตัวนี้ไว้สี่นิ้วครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ดอก เอ็น พี อี เอ็น พี อี ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทครับผม แล้วก็แหลมเอาไปสี่ดอกนี้นะครับสี่ดอกนี้ สี่พันห้าร้อยครับผม ประมาณนี้แล้วก็แหลมพวกนี้ตัวละเจ็ดแปดร้อย แล้วก็นี่ตัวละห้าร้อยครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ดอกโค้งโลสิบแปดนิ้วครับ หนึ่งพันสองร้อยวัตต์ พร้อมพร้อมตู้ตู้พร้อมดอก คู่ ตัวนี้เอาไปเลยคู่ละ หกพัน ครับผม พร้อมดอกเลยนะครับดอกโค้งหล่อ ไว้สีครับ มีมือจับให้ตะแกรงปั๊ม สวยๆ ประมาณนี้ครับแล้วก็ เอ เจ ตัวนี้ เอ เจ ตัวนี้ เอาไปคู่ละ หกพันห้าร้อย บาทครับผม เป็นตู้ เอ เจ พี เอส ครับผม พี เอส สิบห้า Mark ทู มีสองใบครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ดอกตัวนี้ เอ เอส เอส เอ เอส ตัวนี้ผ้าเอผ้าเดิมไว้เดิมครับ สภาพดอกเดิมประมาณนี้ครับ สภาพนี้ทั้งสองดอกเลยนะครับ ใหม่ๆครับเดิมๆอันนี้เอาไปดอกละ สองพันสี่ร้อย ครับ ดอกละ สองพันสี่ร้อย แล้วก็ตู้ ตอนนั้นลงขายตู้พร้อมดอก สามพัน ใบละ สามพัน พร้อมดอกตอนนี้เอาไป สองพันเจ็ดร้อย ก็พอครับ อืม ใบละ สองพันเจ็ดร้อย พร้อมดอกนะครับตู้ ใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมดอก แล้วก็ ตู้ตัวนี้ เป็นตู้สิบสอง หนึ่งคูณหนึ่ง เอาไปใบละห้าร้อยห้าสิบครับผม มีสองใบนี่หนึ่งใบ แล้วก็ อันนี้หนึ่งใบครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ ดับเบิลยู แปดสิบ ช่างน็อต มีสี่ใบครับ เอาไปใบละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทมีสี่ใบครับผม แน่นๆครับเนื้อไม้แน่นๆนี่ฝุ่นเฉยๆครับเช็ดก็ออกแล้ว ตะแกรงเหล็กขอบเหล็กมือจับเหล็กครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ตรงนี้คล้ายออเดอร์สี่ครับมีสองใบ นี่หนึ่งใบแล้วนี่หนึ่งใบครับ เอาไปใบละเจ็ดร้อยเลยครับ มีขอบเหล็กให้นะครับตะแกรงขอบเหล็ก ใบละเจ็ดร้อย ตัวนี้แผ่นดินไหว มือจับเหล็กครับผม มือจับเหล็กข้างละสองตัว ตัวนี้เอาไปไม้แท้ยี่สิบมิลครับเอาไปใบละพัน แล้วก็ เอฟฮอน มีแปดใบ มีแปดใบครับ เอาไปใบละหนึ่งพันครับผม แล้วข้างบน สองคูณหนึ่งเอาไปใบละสองร้อยห้าสิบครับมีสี่ใบ ก็สี่ใบนี้พันหนึ่งครับเอาไปเลยขายเหมาเลยครับสี่ใบนี้หนึ่งพันบาท ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ตู้ ตู้เปล่า เอ เจ ตัวนี้สองใบครับสองใบนี้ตู้เปล่า เอ เจ ไม่ใช่ เอ เจ ป่ะมันเป็น บี พันแหละเป็นตู้ก๊อป เอ เจ เอาไปใบละพันห้าครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ แล้วก็ตัวนี้ เอ เจ แท้พร้อมดอก เอ เจ แท้พร้อมดอกครับ ตัวนี้ใบละแปดพัน ครับผม แล้วก็ตู้ ตู้ตัวนี้ W W ตัวนี้ เอาไปใบละพันห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมเป็นตู้ W ช่างน็อต แปดสิบเก้าสูงแปดเก้า แปดเก้าครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ แปดใบ ใบละพันสี่ร้อยบาทครับผม นี่มือจับ ตะแกรงตะแกรงปั๊ม ตัวนี้ W ใบละ สองพันสามร้อย ครับจากราคาเดิม สองพันห้าร้อย ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ตัวนี้คล้ายๆ ทู เค ครับ อันนี้จะเป็นด้านล่างอันนี้จะเป็นด้านบนครับวางกลับกันเอาไปใบละพันครับผมมีสี่ใบพอดีขอบเหล็กตะแกรง โอ้ลูกค้าครับนะมาจากกรุงพนมเปญ แล้วก็ตัวนี้เอาไปใบละสี่ร้อยครับนี่สิบสองนิ้วสองคูณหนึ่งใบละสี่ร้อย แล้วก็ตู้นี้ เอาไปใบละพันแปดครับ มีสองใบใบละพันแปด เฉพาะในคลิปนี้นะครับนี่ราคา แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้ มันไม่ใช่ไม้แท้ครับ จะว่า เอ็ม ดี เอฟ ก็ไม่ใช่มันจะ มันจะดีกว่า เอ็ม ดี เอฟ กันน้ำได้ดีกว่าอันนี้เอาไปพันห้าครับใบละพันห้า มือจับเหล็กขอบเหล็กตะแกรงเหล็กหนึ่งพันห้าร้อยบาท ก็ ประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้ ใบละห้าร้อยขอบเหล็กหน้าผ้ามีอยู่สี่ใบครับท่านใดสนใจ เป็นตู้สองคูณหนึ่งนี่ มีบาร์แขวนให้สองตัว นี่ก็ อันนี้เขมรครับนี่ มาจากเขมร แล้วก็ตู้เอกซาวยี่สิบเอ็ดนิ้ว มีสิบสองใบครับเอาไปใบละพันแปดครับ เฉพาะในคลิป มีอะไรอีก ก็ประมาณนี้แหละ สายไฟสี่คูณสี่ ประมาณห้าสิบเมตรครับเอาไป สามพัน บาท สามพัน บาท แล้วก็ตัวนี้ โอ้เศษมายังไงนี่อันนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าค้าง ยังไม่ได้ส่งให้ลูกค้า ก็ประมาณนี้ แล้วก็ มาดูสินค้า ตัวนี้ อือหือ แบบหนึ่งครับ เดี๋ยวเอามิกมิกกี้ให้ดู มิกกี้ เฮ้ย อืมนี่ เอาถ่ายคนเดียวนี่แหละ ตัวนี้ หมื่นสามพันเก้าครับ เป็นมิกกี้ ยี่สิบสี่ช่องครับผม สภาพสวยๆเดี๋ยวดูด้านหน้า ด้านบนนี้ก่อน นี่ครับแล้วก็ นี่ สวยๆเลยครับพร้อมแหลก หมื่นสามพันเก้า นี่ครับสวยๆใช้งานปกติ แล้วก็จะมี power ตัวนี้เป็น Pro Eurotech Pro สองพันห้าร้อยครับเอาไปตัวละ สามพัน นี่ครับตัวละ สามพัน แล้วก็ ดี โฟร์ จาก เจ็ดพันเก้าร้อย เอาไป เจ็ดพันห้าร้อย ครับผม แล้วก็ power ตัวนี้จาก หนึ่งพันเก้าร้อย เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ เอส เอ อี พี เอ็ก เอ็ม สิบ เอ็กซ์ จาก แปดพันเก้าร้อย เอาไป แปดพันห้าร้อย พอครับ เฉพาะคลิปนี้ แล้วก็ ดี เอ็กซ์ สิบแปด ตัวนี้เอาไป หนึ่งหมื่นหกพัน ครับตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน จาก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เอาไปตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วก็ Hammer Hammer ตัวนี้เอาไป หนึ่งหมื่นสามพัน ครับ สี่ Channel หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็ตัวนี้เอาไป หกพันห้าร้อย บาท ตัวนี้เอาไป เจ็ดพัน ครับผม D D-Tech ดี เอส Audio ครับผม ตัวนี้เอาไป เจ็ดพัน ราคาลดครับผม ตามนี้ แล้วก็กลองไฟฟ้าจาก หนึ่งหมื่นหกพัน เอาไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับผมตัวนี้ ของ Yamaha นะครับ Yamaha สวยๆครับ นี่ครับแถมแถมไม้กลองให้ครับหนึ่งคู่ ท่านใดสนใจอ๋อแล้วก็นี่ ตัวนี้เป็น power mix ครับ สิบห้า สี่ดอกได้สบายครับ power mix ตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทครับผม แปดร้อย วัตต์ครับนี่ คิว เอส ซี พี เอ แปดร้อย สวยๆครับ สวยจัด แล้วก็มี Pro Eurotech ตัวนี้กล่องเปล่าปะอ๋อตัวนี้พร้อมพร้อมใช้นะครับ ไม่ใช่กล่องเปล่า Pro แปด ตัวนี้เอาตัวละ สองพันห้าร้อย พอครับ พร้อมกล่อง สองพันห้าร้อย บาทนี่ครับ ลูกไม้ สองพันห้าร้อย บาท พร้อมกล่องครับ สวยๆครับผม พร้อมกล่องสวยๆครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ เอ็น พี อี ตัวนี้ตัวบันทึกเสียง ท่านใดสนใจ สองพันห้าร้อย บาทครับผม สองพันห้าร้อย แต่ไมค์ตัวนี้ยังหาไม่เห็น หาลูกไมค์ไม่เห็น แต่ว่าตัวบนนี้ใช้ได้ มีชัวร์ มี เอ วัน เอาไปตัวละหกร้อยครับนี่ ลดราคาเลยทีเดียวเชียวแหละ แล้วก็มิก ตัวนี้ลงขาย สองพันห้าร้อย เอาไป สองพันสองร้อย ครับ สวยจัดครับ สวยๆ สวยจริงครับ ท่านใดสนใจ สอบถามได้ แล้วก็จะมี Microtech เอ็ม ที เก้าเก้าเก้า พร้อมกล่อง ครับนี่ พร้อมกล่อง เอาไป สามพัน ครับ กล่อง ลูกไม้นี่ครับ ดูกลับด้านป่ะดูชัดๆ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไป สามพัน บาทครับผม ประมาณนี้ครับสินค้า ก็ท่านใดสนใจ ไอ ดี ไลน์ ครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เก้า สอง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เก้า สอง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง เดี๋ยวจำเบอร์โทรไม่ได้ ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม ขอบคุณครับ